อนาคตข้างหน้าเรา มองจั่งใดครับ อนาคตข้างหน้า
ถ้าอนาคตข้างหน้าของเราน่าจะเน้นไปเรื่องดำภูพาน
เราสิเน้นไปกระต่ายดำภูพาน
เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงขายเนื้อเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่คุ้ม เพราะต้นทุนการเลี้ยง กับราคากระต่ายเนื้อถูก
ครับ
กิโลละ100ตัวหนึ่ง2 โลก็ลองคิดดูเลี้ยงจน2 โลได้แค่ตัวละ 200ขายสายพันธุ์ยังซื้อ500ลูกมันอะ
ครับ
ตอนนี้ใครซื้อลูกผมเนี่ยผมจะขายตัวละ100เท่านั้น
ครับ
เหมือนกระต่ายสวยงามเลยกระต่ายตลาดนัดอ่ะ ซื้อยกคอกนะอย่างผมผสมเงี้ย คอกหนึ่ง8 ตัว 10 ตัวเอาไปหมดเลยเงี้ยผมจะเพาะให้ตัวละ100
ครับ ตัวละ100
ใช่
รุ่นแบบยานม
ยานม
ครับ
45 วันถึง60 วัน
ครับ
คืออยู่กับแม่ไม่เกิน60 วัน
ครับ
ตีซะ60 วันเอาไปเลยตัวละ100
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเอาแนวทางนะครับ มาเอาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกระต่ายครับพี่น้องครับ กระต่ายตรงที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ฟาร์มนะครับ ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ก็คือ กระต่ายดำภูพานนะครับ กับนิวซีแลนด์ไวท์นะครับ มีอยู่2สายพันธุ์ เป็นหยังนะครับ เพิ่นคือมาเลือกเลี้ยงกระต่าย2สายพันธุ์นี้นะครับสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อสุเทพนะครับ
ครับ
พนมฟาร์ม
ครับ
กระต่ายบ้านภูแฉะ
ชื่อฟาร์มของเฮาชื่อ
พนมฟาร์มกระต่ายดำภูพาน
ครับ ครับผมพนมฟาร์มกระต่ายดำภูพาน
ใช่ไหม
นะครับ
น่าจะใช่นะ
ครับผมเอา เฮาเลี้ยงกระต่าย2สายพันธุ์
ครับ
ครับ เป็นหยังเฮาคือมาเลือก2สายพันธุ์นี้ครับ
จริงๆอ่ะผมเลือกดำภูพานก่อน
ครับ
ทางศูนย์เนี่ยเราได้พ่อพันธุ์จากดำภูพานมา ทางศูนย์เจ้าหน้าที่ศูนย์แนะนำให้หาแม่พันธุ์นิวซีแลนด์ไว้มารองรับพ่อพันธุ์
ครับ
เนี่ย เราก็ไปหา แม่พันธุ์นิวซีแลนด์ไว้มา รองรับเพราะ ในดำภูพานเนี่ยมันมีสายเลือดนิวซีแลนด์อยู่ด้วย
ครับ
มันมีสี่สายพันธุ์ที่เขา breed มาเป็นดำภูพานนะ
ครับ อยู่
มี
ในตัวเดียวกัน
อยู่ในตัวดำภูพานเนี่ยเขาจะมี
ครับ
เลือดของนิวซีแลนด์อยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็มีไจแอน
ครับ
มีมินิเล็กแล้วก็กระต่ายไทย
ครับ
สี่สายพันธุ์
อยู่ในตัวเดียว
อยู่ในตัวเดียวตัวเนี้ย
ครับ
ที่เขา breed ออกมาเป็นดำภูพาน เขาก็แนะนำให้เอานิวซีแลนด์มาเป็นแม่พันธุ์รองรับพ่อพันธุ์เขาได้
ครับ
เราก็ไปหานิวซีแลนด์ไว้มา ให้ดำภูพานที่นี่ถึงไม่มีกระต่ายไทย
อืม
ไม่มีกระต่ายพื้นเมืองก็คือกระต่ายสายพันธุ์
ครับ
นี้พันธุ์ที่เราซื้อมาเนี่ย มันนิวซีแลนด์เนี่ย มันจะอะไร ร้อยหรือไม่ร้อย บอกไม่ได้เพราะเราซื้อเขาเขาก็บอกว่านำเข้าจากมาเลจริงเท็จก็อยู่ที่คนเอามา
ครับ
ขายเราถ้าเขาไม่หลอก
ครับ
ใช่ไหม แต่ที่แน่ๆที่เราเจอ เวลามันถ่ายขนเสร็จเนี่ย บางตัวมันจะมีหูดำขอบขึ้นนิดๆจมูกดำนิดๆเขาบอกมัน ปนอะไร ฟลอริดา สายเลือดฟลอริดาสายพันธุ์คนละสายพันธุ์กับนิวซีแลนด์มันใกล้ๆกัน
ครับ
นะ มันออกมาขาวพอมันบางตัวจะเห็นมีขอบหูดำนิดๆนั่นแหละเขาว่าฟลอริดานะ
ครับ
อย่างเงี้ย มันก็เป็นกระต่ายสายพันธุ์นอกอ่ะ
ครับ
นะ
เอา ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เราเลี้ยงยากอยู่บ่ครับกระต่ายของเรา
เลี้ยงไม่ยากเลี้ยงไม่ยากแต่
ครับ
จะให้มันรอดทั้งหมดเนี่ยยาก
อ๋อเกิดจากปัญหาหยังครับ
ลูกที่มันออกมาเนี่ยจะให้รอดทั้งหมดยาก รอดมาจนโตเนี่ย
ครับ
มันจะตายง่ายกระต่าย
อ๋อ
ตายง่ายมันเป็นกระต่ายสายพันธุ์เนื้อเขาสายพันธุ์มาจากนอก
ครับ
ความทนทานไม่น่าจะ ใกล้เคียงกันผมว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
กระต่ายไทยอ่ะแต่ว่ากระต่ายไทยทนกว่า แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเหมือนกันเพราะโรค สมัยก่อนอาจจะไม่มีโรคกระต่ายไทย เดี๋ยวนี้โรคมันมากับไอ้พวกนี้กระต่ายนอกที่เอาเข้ามา
ครับ
ผมว่าเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเขาตายเขาตายง่าย
ครับ เอาพาย่างชมหน่อยครับ
ครับครับ
อันนี้ระบบน้ำนี่ของเราสิให้เป็นแบบอัตโนมัติ
มันก็จะมาดูดได้เลยเนี่ยมันก็เนี้ย
ครับ อ๋อก็คือเราให้น้ำจุดเดียว
เราโน่น แถวหนึ่งเนี่ยให้จุดเดียว
แล้วเพิ่นก็ ครับ
ทำไมถึงไม่ให้รวม เพราะว่าถ้ามันรั่วเนี่ยถ้าเรารวมถังใหญ่แม่งแห้งทั้งถังเลย
อ๋อ
ไม่ได้
ครับ
อันนี้มันแห้งขวดเดียว
เราก็เที่ยวเติมเอา
เช้าเย็น
ครับ
อย่างเงี้ย นะ พวกนี้ลูกดำภูพานทั้งหมด
อันสิเป็นดำภูพาน
สีที่สีเทาภูพานหนึ่งเขาเรียกภูพานหนึ่งภูพานสอง
ครับ
ที่นี่ไม่มีคือภูพานสาม ภูพานสาม
มันต่างกันจั่งใดครับ
สี
ต่างกันสี
ภูพานสามสีมันจะออกแดงๆเหมือนกระต่ายป่า
ครับ
ออก เหลือบๆแดงๆ
อยู่นี่อยู่ฟาร์มของเรานี่มีแค่หนึ่งกับสอง
ไม่ มี เราได้มาหนึ่งกับสอง สามเราไม่ได้มา
อาหารเพิ่นเดะครับอาหารเพิ่น
อาหารถ้าให้อาหารเสริมคือหญ้าเป็นหลัก
ครับ อาหารหลักก็คือหญ้า
หญ้า
ครับ
ส่วนอาหารเสริมก็จะเป็นอาหารหมูที่เข้ามาแทน
ครับผม อาหารเสริมก็คืออาหารหมู
อาหารหมู
ครับตั้งแต่เราเลี้ยงมานี่ปัญหาโรคของเพิ่นนี่ ส่วนมากมันสิเป็นแบบใดครับลักษณะโรคเพิ่น
ที่เจออยู่ก็คือ ท้องเสีย
ท้องเสีย
กินหญ้าสดอะไรเงี้ยท้องเสีย
ครับ
ขี้มันจะเปียก เปื้อนตูดอย่างเงี้ยท้องเสีย
อ๋อหญ้านี่คือเราตัดมาเราต้องเอามาพักไว้บ่ครับ
จริงๆพอมันใหญ่แล้วมันไม่เป็นไรฝึกมันอยู่ที่เราฝึกด้วย
บ่ครับ
เนี่ย
อันนี้กระต่ายเพิ่นได้จักเดือนครับเพิ่น
พวกนี้เกิด พวกนี้ 7-8 เดือนแล้วมันเป็นพร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วแต่เราไม่ได้ผสมเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ ช่วงนี้เราพักไว้
พักไม่ได้ผสมมันพวกนี้พร้อมผสมแล้ว
อ๋อ
เนี่ยคู่นี้ก็ปี้กัน รุดด้วยท่านเลยเนี่ย
อันนี้ตัวผู้กับตัวแม่
ไม่ใช่ ถ้าเป็นตัวผู้ตัวแม่ท้องแล้วน่าจะเป็นตัวแม่ด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วหนวด
ใช่ถ้าเป็นตัวผู้ หางมันเริ่มจะห้อยเห็นละ
ครับ
นี่ถ้าจะเป็นตัวผู้อาจจะเป็นตัวนี้ มีหำไหมดูสิ ไม่ใช่เว้ยไม่มีรู้นะไม่เคยชั่งเลยปีนก็ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือพ่อพันธุ์
โอ้
ไม่ใช่4 โลแล้วตัวนี้ ไปโอ้ยใช้4 โล
เพิ่นคือรู้แท้ครับ
รู้ก็มันกินกับคน <laughs> เกิดมามันกินกับคน
ครับ
รู้
อ๋อ
เวลาให้อาหารถ้ามันอยากกินมันตะกายกงเลยบางตัว
ครับ
พอมันได้กินรู้เมื่อไหร่จะถึงกูสักทีมันตะกายแก๊ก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 เลย
<laughs>
ไอตัวเดี๋ยวก่อนตัวนี้แหละตัวร้าย มันเปิดฝาเนี่ยได้ เคยเอาตัวเมีย มันข้ามมาผสมโดยที่เราไม่รู้ไง
มันเปิดฝาเอง
เปิดฝาเองนี่ตัวนี้เนี่ยแหละ
ครับ
พ่อมันตัวนี้มันข้ามมากรงนี้เนี่ยเราทำกรงอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อ
เช้าขึ้นมาอ้าวกรงเปิด
ครับ
แล้วเราไม่จดวันที่ไว้อยู่ดีลูกออกมาเรี่ยราดเลยทีเนี้ย เดือนหนึ่งมันออกแล้ว
ครับ
เลยไม่โชว์ตัวเลยนะนี่ไง
อ๋อตีเบอร์
เขาจะตีเบอร์มาจากศูนย์ภูพาน
ครับ
เห็นไหมทันป่ะ
P6
P610
ครับ
ของศูนย์พัฒนาภูพานเราเนี่ยแหละ
อ๋อ ต้นนี้เพิ่น ให้มาแบบใดครับ
เพื่อนให้เรามาขยายพันธุ์ หมายถึงว่า เป็นของหลวงนะ
เป็นของหลวง
เขาไม่ขายไม่ได้
อ๋อ
เขาจะสนับสนุนเราเนี่ยบอกให้เราทำป้ายทำอะไรแล้วก็แนะนำเรา
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้เรามากระจายพันธุ์
อ๋อ
อย่างเงี้ย ของศูนย์ภูพานที่เขาเข้าอบรมกันไงอบรมออนไลน์แล้วก็แจกตัวหนึ่งจับฉลากแจกแล้วแต่จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนั่นแหละ
ครับ <laughs> ครับ
ที่ศูนย์นั่นแหละ
ตัวผู้อยู่นี่มีประมาณ3-4ตัว
ฮะ เดี๋ยว ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ตัวผู้
ดำภูพานใช่ ผมเอามาสลับไว้เพื่อให้มัน ให้
จับได้เบิดคู่ตัวบ่ครับ
ได้ครับทุกตัวแหละ
อ๋อ
อันนั้นสีเทาภูพาน 2อันนี้ภูพาน1
ครับ ขนยังออกแดง
ถ้าภูพาน1ไม่แดงก็ดำแต่ถ้าแดงมากๆเนี่ยมันจะเป็นภูพาน3
ครับ ข้อดีเพิ่นต้านทานโรคบ่ครับ
มันก็เขาว่าอย่างนั้นแหละทางศูนย์นะ
อ๋อ
เขาว่ามันมีสายเลือดกระต่ายไทยอยู่ด้วย อย่างเงี้ย มันมีเลือดกระต่ายไทยมีเลือดตัวใหญ่ก็คือใจแอน
อ๋อ อันนี้เบอร์เพิ่น
เบอร์เขาเบอร์นี้เนี่ย605 P605
P605
ฮะ
อ๋อ ครับ
เห็นไหม
เห็นครับ เราเลี้ยงกระต่ายนี่เราได้ประโยชน์จั่งใดแหน่ครับในการเลี้ยง
ประโยชน์เหรอ
ครับ
ที่ตอนนี้ที่ได้จริงๆเลยก็ ขี้มันกับเยี่ยวมัน ปุ๋ยอย่างดี
ปุ๋ยเรา ข้างล่างนี่เราสิเก็บคุมื้อบ่ครับ
กวาดทุกมื้อ
อนาคตข้างหน้าเรา มองจั่งใดครับ อนาคตข้างหน้า
ถ้าอนาคตข้างหน้าของเราน่าจะเน้นไปเรื่องดำภูพาน
เราสิเน้นไปกระต่ายดำภูพาน
เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงขายเนื้อเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่คุ้ม เพราะต้นทุนการเลี้ยง กับราคากระต่ายเนื้อถูก
ครับ
กิโลละ100ตัวหนึ่ง2 โลก็ลองคิดดูเลี้ยงจน2 โลได้แค่ตัวละ 200ขายสายพันธุ์ยังซื้อ500ลูกมันอะ
ครับ
ตอนนี้ใครซื้อลูกผมเนี่ยผมจะขายตัวละ100เท่านั้น
ครับ
เหมือนกระต่ายสวยงามเลยกระต่ายตลาดนัดอ่ะ ซื้อยกคอกนะอย่างผมผสมเงี้ย คอกหนึ่ง8 ตัว 10 ตัวเอาไปหมดเลยเงี้ย
ครับ
ผมจะเพาะให้ตัวละ100
ตัวละ100
ใช่
รุ่นแบบยานม
ยานม
ครับ
45 วันถึง60 วัน
ครับ
คืออยู่กับแม่ไม่เกิน60 วัน
ครับ
ตีซะ60 วันเอาไปเลยตัวละ100มันจะตัวหนึ่งประมาณเกือบกิโลนะ ยานมเนี่ย
ถ้ารุ่นยานม
เกือบกิโล เฉลี่ยถ้าลูกน้อยตัวถึงกิโล ถ้าลูกมากตัวอาจจะไม่ถึง
ครับ ถ้าลูกหลายมันก็สิเฮ็ดให้
แย่งนมแย่งอะไรกัน
ครับนมน้ำนมบ่พอครับ
ใช่ มันก็อาจจะโตไม่ทันในพวกลูกน้อย ถ้าพวก
ครับผม
ลูกน้อยตัวจะ ลูกจะโต นี่ตัวหนึ่ง หัวคอก
เอา ครับเอาฝากถึงคนที่อยากได้ สายพันธุ์กระต่ายไปเลี้ยงแนะนำนะครับต้องเอาแบบใดรุ่นใด
ครับ ถ้าเลี้ยงเหรอ
ครับ
ก็รุ่นยานมนั่นแหละเลี้ยงได้
ต้องเอารุ่นยานม
รุ่นยานมแต่ถ้า
ครับ
ไงอ่ะ มันได้หมดอ่ะ รุ่นใหญ่ก็ได้ ถ้าเราใจร้อนเราก็อยากได้นู่นต้องรุ่นหนุ่มสาวพร้อมผสม
รุ่นพร้อมผสมเลย
มันก็จะเห็นไว
ครับ
หรือไม่งั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดต่อมาถ้าอยากได้ลูกเราผสมให้เป็นกระต่ายแม่ท้องไปเลย
ครับ
ไปถึงไปเลี้ยงเดือนเดียวให้มันออกลูก
ระยะการตั้งท้องเพิ่น
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับ
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นมานะครับเอาฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
081
081
660
660
9195
9195 นะครับ
ครับพนมฟาร์ม
พนมฟาร์มกระต่ายดำภูพาน
ครับ จำภูพาน
ครับผม เอาก็ขอบคุณนะครับเจ้าของฟาร์มที่มาให้ความรู้นะครับคำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงกระต่ายนะครับ สุดท้ายนะครับฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ